สวัสดีปีใหม่นะครับผมนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะนะ วันนี้คลิปแรกของปีนะนะ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้พบกับผมนายหมูกี้รีวิวนะครับ วันนี้ผมมีรถกระบะเข้าใหม่ครับ เป็นรถกระบะตอนเดียวนะนะ ขวัญใจมวลชนยอดนิยมนะนะ บอกเลยว่าหายากดังทองนะนะ หายากจะกระทองสินะครับผมนะ <laughs> อ้าวมาแล้วครับผมนั่นคือเจ้า Isuzu Dragon นะนะ ตอนเดียวเป็นปี สองห้าสี่สาม ครับ หรือปี สองพัน ครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้า Turbo Direct Injection นะนะ บอกเลยว่าใครหากระบะตอนเดียว Isuzu Dragon ไปใช้งานอยู่ ต้องจัดเลยครับ นานๆทีมีเข้ามานะนะ บอกเลยว่ารถพร้อมใช้งานเข้าไร่เข้าสวนนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะนะ หากระบะตอนเดียวไว้เดินทางไกลเครื่องดี ต้องคันนี้เลยครับ ยางดีสี่เส้นนะนะ รถเพิ่งได้เข้ามาใหม่เลยนะนะ รถสีสันสวยๆนะนะเหลื่อมมากๆเลยนะนะนี่ถือว่ารถสภาพที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะนะหารถกระบะตอนเดียวไว้เข้าไร่เข้าสวนแก่งัวแก่ควายขนอ้อยขนมันนะนะ รับจงรับจ้างรับมงรับเหมารับรองธุรกิจท่านไม่เจ๊งแน่นอนนะนะ มาแล้วนะครับวันนี้ตอนเดียวได้มาแล้วนะครับอยู่ เอฟ ซี หลายท่านมาถามว่าโนมมีกระบะตอนเดียวเข้ามาไหมตอนนี้มีเข้ามาแล้วอ่ะเดี๋ยวพาดูกันบ้างครับรถรถสภาพเป็นยังไงนะนะรถสภาพอาจจะมีรอยขนขูดขีดขนแมวบ้างนะครับนะเขาขายตามสภาพนะนะเนี่ย เนี่ยก็ตามสภาพเลยนะนะเดี๋ยวพาดูยางกันนะนะ ยางเป็นยางโอตานินะยางถือว่าดอกลึกหนาๆเลยนะให้ดู เนี่ย ยางดอกยางโอตานินะนะดอกยางคือสภาพลึกหนาๆเลยนะนะคือขับได้ดีเลยยางดีสี่เส้นนะนะตัวนี้เป็นขอบสิบสี่นิ้วนะนะเนี่ย เห็นไหมครับยางดีสี่เส้นนะนะยางขับดีมากเลยนะนะสีก็บอกเลยว่าอาจจะเคยมีการเก็บสีมาแล้วบ้างตามกาลเวลานะนะเพราะรถมันหลายปีแล้วนะนะ รถก็อายุก็เกือบ ยี่สิบห้า ปีกว่าๆแล้วนะนะยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะนะอ่ะเดี๋ยวพาดูภาษีตัวรถกันบ้างนะนะภาษีตัวรถนะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบหกพฤษภาคมนะ ภาษีครบนะนะมีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนนะนะเล่มทะเบียนอยู่นี่ครับ หมายเลขทะเบียนนะครับ ตรงกันนะครับบทห้าหนึ่ง สองเก้านะนะอันนี้ก็บทห้าหนึ่งสองเก้านครพนมเล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนนะนะซึ่งผมไว้วางใจเลยครับรถเล่มทะเบียนมีครบพร้อมโอนจะเก่าจะเก่าจะเก่าจะใหม่ยังไง เรามีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนให้ทันทีนะนะเนี่ยโอเคครับนะรถเรามีเล่มทะเบียนครบพร้อมโอนให้ดูทรงนี้กันบ้างครับผมนะ รถทรงสวยทรงดีนะนะ เนี่ยรถทรงสวยทรงดีทรงค่อนข้างจะสภาพเดิมๆเลย นะถือว่าหายากนะช่วงนี้ดากอนกระแสค่อนข้างจะมาแรง นะครับเดี๋ยวดูภาพดูภายใน ครับภายในแหกประตูก็ถือว่าสวยนะนี่ โอเคนะภายในก็ถือว่าสวยๆเลยเป็นรถตอนเดียวที่ค่อนข้างเนี่ยสภาพสวยเลยเบาะเป็นเบาะหนังเลยนะครับนะเนี่ย แผงประตูคอนโซลคอนโซลอะไรพวกนี้นี่ ยังท่าสวยๆเลยนะครับนะเดี๋ยวพาดูด้านท้ายกัน มันเปิดยากว่ะ อ่ะเปิดให้ดูเลย ด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะครับนะ นี่เห็นไหมครับด้านท้ายก็จะประมาณนี้นะเนี่ยโอเคนะครับโครงสร้างค่อนข้างโครงสร้างก็ถือว่าเดิมอยู่ นะครับนะ เนี่ยให้ดูเม็ดอาร์คกันบ้างครับ เม็ดอาร์คอ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบนะ การันตีว่ารถไม่เคยมีการพลิกคว่ำนะ เนี่ยแต่เข็มเม็ดอาร์คอยู่ครบนะรถอาจจะเคยมีการทำสีมาบ้างตามกาลเวลานะนะแต่ว่าโครงสร้างตัวถัง body เดิมนะนะ ได้ที่โครงสร้างตัวถัง body เดิมนะครับนะเห็นไหมครับรอย spot เม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงานนะครับเนี่ยลองรูปดู ตรงนี้จะมีตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับ การันตีได้ว่ารถสภาพเดิมๆนะครับโครงสร้างตัวถังเดิมนะครับแล้วนะครับเดี๋ยวพาดูช่วงกระบะกันบ้างผมนะช่วงกระบะก็ถือว่าสวยๆเลยนะนะดอกยางลึกหนาๆนะครับนะเนี่ย ดอกยางลึกหนาๆเลยนะครับผมดอกยางดีสี่เส้นนะนะยางหลังไปยางอะไรเนี่ยรีโอบอก <laughs> อ่านไม่ออกเรานะ แต่ถือว่าดอกยางด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าเออในสภาพแน่นๆนะนะยังดอกดีอยู่นะยังดอกลึกดอกหนาอยู่เลยนะนะเพราะนั้นเรื่องยางเนี่ยยางดีสี่เส้นนะแค่ยางคุณก็คุ้มแล้วนะครับนะนี่ให้ดูมุมนี้กันบ้างครับผม เนี่ยมุมนี้ก็ถือว่าสวยๆนะครับนี่ให้ดูมุมนี้ ถือว่าโอเคเลยนะครับฝาท้ายบอกเลยว่าไม่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> พูดตรงๆเลยนะครับนะเนี่ย เห็นไหมครับรถค่อนข้างสภาพสวยนะนี่ ถือว่าคือพวกเข้าไร่เข้าสวนนี่คือได้การเลยนะนะให้ดูแม็กไนเนอร์นะนะ แม็กไนเนอร์รถอาจอาจจะเคยมีการใช้งานมาบ้างนะนะเพราะรถมันก็หลายปีแล้วนะถ้าต้องทำใจนะซื้อตอนเดียวอย่างคือว่า คือเรื่องสภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นดังที่ท่านตั้งใจหวังไว้นะนะเพราะว่าหนึ่งเลยเป็นรถคือรถใช้งานรถตอนเดียวถ้าท่านได้สภาพดีๆไปเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีของท่าน นะแต่ถือว่าโดยรวมคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะนะนี่กระบะก็ประมาณนี้ครับแม็กไลเนอร์เดี๋ยวสีขัน เนี่ยอาจจะมีผุแตกตรงนี้บ้างนะนะ ขายตามสภาพนะนะ ท่านท่านไหนชอบค่อยซื้อนะนะไม่ซื้อไม่หาว่ากันเดี๋ยวพาดูแชสซี body กันบ้างครับดูเป็นยังไง นี่ครับ แชสซี body นะ แชสซี body ก็ถือว่าโอเคนะนะอาจจะขึ้นสนิมบ้างตามกาลเวลานะนะแต่บอกเลยว่าคันซีเนี่ยไม่มีดามตัดต่อเจแต่งคันซีแน่นอน นะครับให้ดูเลย เนี่ยโอเคนะคันซีโดยรวมก็ถือว่าข้าวสวยแจ่มๆอยู่เลยนะครับ ให้ดูครับผมนี่ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับนะคันซีโดยรวมก็ถือว่าโอเค นะครับพร้อมเข้าไร่เข้าสวนได้เลยนะครับพร้อมใช้งานครับ เนี่ย นี่เรามุมนี้กัน เดี๋ยวให้ดูกันซอกตรงมุมไปเลยนะครับนะ รถสีแดงสีแดงเลือดหมูเขาเรียกนะนะ เนี่ยสีแดงเลือดหมูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเดี๋ยวพาดูแชสซีด้านล่างกันบ้างครับเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับแชสซีด้านล่างเดิม นะครับแชสซีด้านล่างคือประมาณนี้เลย นะครับไม่มีดามตัดต่อเจแต่งคันซีแน่นอน นะครับอันนี้การันตีได้ว่ารถสภาพเดิมๆนะครับอ่ะการันตีได้ครับเดี๋ยวพาดูข้างในต่อก่อนนะครับผม เนี่ย อันนี้ก็แผงประตูสวยๆนะครับนะแผงประตูสวย ภายในเบาะห้าเดือนสภาพสวยดูดีนะครับนะ มาดูตรงแคป แต่ตรงแคปจะเป็นสีเดิม เนี่ยจะเป็นสีเดิม เป็นสีเดิมอยู่นะครับนะ จะเป็นสีเดิมอยู่นะครับนี่ครับ signature คันนี้ ติ๊กเกอร์ความเร็วจากโรงงานมีมาให้ครับลมยาง อ่าเดี๋ยวพาดูโครงสร้างตัวรถกันนะครับผม เนี่ย โครงสร้างตัวรถเดิมนะนะ เห็นไหมครับตะเข็บเม็ดอาร์คตัวนี้เนี่ยอยู่ครบนะ รถโครงสร้างตัวถัง body เดิมนะนะเนี่ย เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับนะการันตีเลยว่ารถไม่เคยมีการพลิกคว่ำนะครับนะ ให้ดูเลยครับเนี่ย เม็ดอาร์คโครงสร้างตัวถังจะถือว่าเดิมนะนะ เนี่ยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับนะการันตีแล้วว่ารถสภาพเดิมๆนะครับมีรอยเจาะแบบนี้เดิมๆนะอันนี้ไว้วางใจได้นะนะ พอรถค่าสภาพเดิมน่าจะเก่าจะใหม่ยังไงเราดูที่เม็ดอาร์คโครงสร้างตัวรถกัน นะครับนะอ่ะ เก็บกับประมาณนี้ครับไหนพาดูเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างครับว่ารถเป็นยังไง แล้วคันนี้จะเป็นดราก้อนนะครับนะนี่ คันนี้จะมีแค่ความเร็วเท่านั้นเลยนะนะความเร็วอุณหภูมิหม้อน้ำเกี่ยวว่าน้ำมัน แล้วก็เลขกิโลหกแสนกิโลแล้วนะครับนะโอ้ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ไม่มีรอบมาให้มีแค่ความเร็วมาให้นะครับเดี๋ยวพาสตาร์ทเครื่องยนต์กันบ้างครับรถเป็นยังไง โอเคนะเครื่องสตาร์ทง่ายนะนะพวกดราก้อนเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งรอบมัน smooth มากกว่า ที เอฟ อาร์ ก็ตอนสตาร์ทนะนะเดี๋ยวได้เครื่องกันดู ไม่มีรอบนะแต่กิโลอะไรพวกนี้เนี่ยไฟฉุกเฉินอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยใช้งานได้ปกติหมดเลย นะคันนี้ บอกเลยว่าแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนะ เนี่ยแอร์เย็นเพลงเพราะนะนะแอร์ผมบอกเลยว่าผมเติมยางแอร์ให้ใหม่เลยนะนะเพราะฉะนั้นลูกค้าซื้อไปลูกค้าไม่ต้องกังวลครับว่าไม่มีแอร์การันตีแล้วว่าแอร์เย็นจนหดมันครับพี่น้องเลย <laughs> เครื่องเสียงรับบลูทูธนะนะรับบลูทูธแฟลชไดรฟ์ เอ ยู เอ็กซ์ ใช้งานได้ปกติ นะครับไม่มีอะไรเสียโอเคเลย นะครับผมนะคันนี้เบรกมือ เบรกมืออยู่นะนะ แต่ว่าไฟเบรกมือจะอาจจะค้างหน่อยแต่ว่าเบรกมือก็ใช้งานได้ปกตินะวะนะนี่ ดึงขึ้นลงสุดได้เกียร์ เกียร์ก็ถือว่าเข้าได้นะนะหนึ่งสอง สามสี่ห้า ก็เกียร์ถอยนะครับผมนี่ครับ เกียร์เข้าได้ปกติเลยนะนะเนี่ย signature คือมันได้นี่แหละแอร์เย็นนะครับผมนะ อ่ะเดี๋ยวพาดูหน้าเครื่องกันบ้างครับรถเป็นยังไง ครับมาดู signature รถหัวใจหลักของคันนี้กันบ้างนะนะ คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ฝาทองนะนะเป็นเครื่องยนต์สองพันห้าร้อยซีซีนะนะ มีเทอร์โบนะเป็นสองพันห้าร้อยซีซีแบบเทอร์โบ Direct Injection นะนะ ความพิเศษของเขาเนี่ยเพิ่มเติมมาจาก ที เอฟ อาร์ เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกับ ที เอฟ อาร์ คือว่ามีเทอร์โบเข้ามานะนะนี่ครับเทอร์โบจะอยู่นี่ เนี่ยเทอร์โบเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับ เนี่ยเทอร์โบนะนะสองพันห้าร้อย Direct Turbo นะนะเครื่องยนต์ตัวนี้เน้นอึดถึกทนประหยัดน้ำมันนะนะบอกแล้วว่าอัตราเร่งคันนี้เหยียบดีมากครับเดี๋ยวให้ดูกำลังอัดเครื่องยนต์ กำลังอัดเครื่องยนต์ก็ถือว่าโอเคนะนะเครื่องอาจจะมีควันมีไอบ้างแต่ว่าตามกาลเวลาแต่บอกแล้วว่าเครื่องขับดีนะนะนี่ เห็นไหมครับ โดยรวมเนี่ยเครื่องยังโอเคนะเสียงเครื่องถือว่าโอเคเลยนะครับนะเดี๋ยวเรียกเครื่องให้ดูครับ โอเคนะนะเครื่องก็ถือว่าใช้งานได้คือตัวนี้เนี่ยระบบปัญหาไม่จุกจิกหรอกครับเครื่องยนต์ทนทานนะนะเน้นใช้งานเนี่ยใช้ไปเป็นล้านโลยังไม่ตายนะเครื่องยนต์ตัวนี้ทนนะนะอึดสุดทนทานนะนะบอกเลยว่าเครื่องยนต์ทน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 นะนะ คันนี้นะครับพวงมาลัย power นะพวงมาลัย power ติดตั้งมาจากเจ้าของคนเดิมเรียบร้อยแล้วนะนะ ให้ดูครับโครงสร้างตัวรถนะ โครงสร้างตัวรถจะถือว่าเดิมนะนะ เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะนะ คันหน้าเม็ดอาร์คก็อยู่ครบเลยนะครับผม ข้างหน้าต่างเม็ดอาร์คอยู่ครบรถไม่เคยมีการโดนจิ้มหน้ามาครับอันนี้การันตีได้ครับ แผ่นเพจเดิมนะนะบริษัทอีซูมอเตอร์นะครับก็ยนต์ สี่ เจ เอ หนึ่งนะนะ แบบรถตามนี้เลยนะนะรถถือว่าสภาพเดิมนะหมุดเม็ดอาร์คอยู่ครบหมุดเม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรงงาน นะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะ เนี่ยแผ่นเพจต้องมีนะครับ เนี่ยเดิมๆนะครับผมนะคานหน้าเดิมนะไม่บาดมือนะตรงนี้นะโอเคเลย เอาไปดูตู้ซ่อมในครับผม ตู้ซ่อมในก็ประมาณนี้นะครับนะ เนี่ยแผ่นกันความร้อนก็ตามกาลเวลา อาจจะมีร้อนรุนร้อนบ้างขาดบ้างตามกาลเวลานะนะแต่ว่าเป็นการความร้อนนี่เป็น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 แผ่นกันความร้อนเดิมแท้จากโรงงานนะ เนี่ยสติ๊กเกอร์เดิมแท้จากโรงงานมีมาให้ครับ สองอย่างเลยนะครับผมนะ รถคันนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าพร้อมใช้งานมากแล้วนะ เพราะข้อแรกเขาสวยมากอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงภายนอกดูว่าครับผม นี่ครับโอเคนะ ถือว่าเครื่องเขาโอเคนะนะ อ่ะคันนี้นะครับผมเปิดราคาเลยนะนะ คันนี้ผมขายในราคาเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะนะย้ำราคาใหม่อีกครั้งนึงครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะนะคันนี้ซื้อสดต่อรองกันได้นิดหน่อยนะนะคันนี้ขายตามสภาพนะวงเล็บว่าขายตามสภาพนะครับนะแล้วก็ซื้อไปมีบริการได้บ้างครับบริการไปหามันเครื่องให้ฟรีนะนะแล้วก็บริการที่สองครับบริการโอนให้ฟรีแบบสุดๆไปเลยนะครับผมนะบอกเลยว่า ใครหากระบะตอนเดียวไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคันนี้เลยครับบอกเลยว่าคุ้มเกินราคานะนะ
นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาทดสอบการขับขี่กันบ้างนะครับของเจ้า Isuzu Dragon คันนี้ครับว่าเป็นยังไงนะนะแต่บอกกันแล้วครับว่าคันนี้ แอร์เย็นเพียงเพราะเอานะ แอร์นี่เย็นจับใจมากเลยนะนะแอร์นี่เย็นจับใจมากเลยนะครับนี่คลัตช์ก็ถือว่าเหยียบดีนะนะเหยียบนุ่มเลยแหละนะเดี๋ยวพาเข้าเกียร์ครับนี่ครับเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว เข้าเกียร์สองครับ เกียร์ครับผม สองครับ นี่ เกียร์สาม นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะช่วงลงช่วงล่างคันนี้นะ ขับดีนะสี่ คือเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งดากอนมันเสียงเงียบและเวลาตอนขับเนี่ยมันเป็นเทอร์โบงั้นมันขับมันเลยแรง นะเกียร์ห้าครับ เนี่ย ถือว่าโอเคนะเนี่ย ช่วงลงช่วงล่างเนี่ยถือว่าปล่อยขับได้เลยนะ ช่วงลงช่วงล่างโอเคนะยางดีสี่เส้นนะครับผม เนี่ยช่วงล่างก็ประมาณนี้ครับ เนี่ยก็ถือว่าขับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะนะ
ผมว่าคันนี้นะครับทางไกลนี่คือสบายเลยนะ ใครรับเหมาทางกงทางไกลอะไรแบบนี้อยากหารถกระบะเก่าๆไว้ใช้งานสักคันนี่แต่ว่าต้องการเครื่องดีๆนี่ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับผมนะบอกเลยอ่าถึงร้านผมพอดีนะนะเพราะร้านผมพอดีครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยไมเทคคันนี้ก็ยังอยู่นะเขียบสนใจติดต่อมาได้นะราคาหลักหมื่นนะผมนะร้านผมก็ตามนี้เลย นะครับผมนะ ชื่อร้านว่าเก่งรถบ้านนะนะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวางอำเภอเมือง จังหวัดนครพนมนะนะย้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับร้านเก่งรถบ้านนะครับผมนะท่านสามารถชื่อร้านเก่งรถบ้านเนี่ยไป search ค้นหาใน Google Map ไปเลยนะพิมพ์ไปเลยนะครับว่าร้านเก่งรถบ้านนะครับนะร้านตั้งร้านติดถนนใหญ่เลยครับถนนนครพนมท่าพนมหรือถนนชยางกูลนะนะร้านผมอยู่ช่วงตำบลดงขวางนะใกล้กับตำบลบ้านกลางนะนะใครใครจะมาเนี่ยก่อนที่จะมาเนี่ยแนะนำให้โทรมาก่อนสอบถามกันได้นะนะเอาชอบการรีวิวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเราช่องยูทูบนายหมูกี้รีวิวนะเพื่อจะว่าคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวนะสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวไปที่เวียกงานต่อก่อนนะนะรถยนต์มือสองเรามีหลายรุ่นให้เลือกนะนะถ้าน่าสนใจคันไหนติดต่อมาได้นะข้างหน้าสีขาวโบ๊ะเลยนะนะครับขอบคุณครับผม